สวัสดีกันตอนเย็นครับ มาดูวัด แผมศพแพมบกกันนะครับก็ ขึ้นมาดูไหว้พระสักหน่อยนะแวะไหนๆก็แวะมา ได้กี่คน ห้าคนโอ้มัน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  ขึ้นมาไหว้พระหน่อย ขึ้นมาไหว้พระกันหน่อยฮะเห็นไหม วัดแพมบกนะครับตรงสะพานบุญนะครับผม ก็จะพาเดินเข้าไปดูแป๊บนึง ไหว้พระเสร็จแล้วก็ค่อยกลับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับดวงอาทิตย์ก็ตกลงแล้วฮะเห็นไหมสะพานบุญนู่น ตรงนู้นนี่ก็เห็น มองเห็นวิวสะพานบุญเป็นวัดนะครับ ก็เป็นวัด ขึ้นมาไหว้พระแป๊บหนึ่ง สาธุ อันนี้เป็นวัดบ้านนะครับ วัดป่าอยู่ตรงนู้น วัดป่าอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็ มาชมบรรยากาศ ดวงอาทิตย์จะตกแล้วครับ ก็สาธุสาธุนะครับองค์พระเรามาไหว้พระกัน ก็ตรงโน้นก็เป็นสะพานบุญครับอยู่นู้น นะฮะ ส่วนโน้นก็เป็นสะพานบุญเดี๋ยวเราเดินลงไปลุงดูแป๊บหนึ่งนะไหว้พระขอพรเรียบร้อยละไป let's go มีเวลาอยู่ครับแบตเตอรี่เหลืออยู่นะครับก็ ไหนๆก็มาละมาไหว้พระนะครับ บรรยากาศวัดแพมบก ไปเราลงไปดูสะพานบุญกัน ไม่รู้แบตจะพอหรือเปล่าถ้าแบตพอหมดไม่ถ้าแบตหมดก็คงจะต้องตัด คลิปออกไปนะครับผมแต่ลงไปดูแป๊บนึงเนาะ ไหนๆก็มาละ ไป let's go go now ก็วัดแพมบกนะยินดีต้อนรับทุกท่านนะท่านที่มีจิตศรัทธาก็จะมาทำบุญก็ทำบุญได้เลย สำหรับสะพานบุญนะสะพานสะพานโขสู่โลโลสู่โข ผมจำไม่ได้ <laughs> คอมเมนต์มาบอกอีกทีนะว่ามัน บรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวเราลงไปดูแป๊บหนึ่ง ขึ้นดอยไหมอ่ะ ไปดอยธงไหม โอ้เจ็บแข้งขนาดละ อ๋อ โขโก้ใส่โซอ่ะโซ่ <laughs> เออโกโก้โซ โอเคเราเอ็นที่ลงไปแล้ว เป็นสะพานไม้ไผ่นะ กับ <coughs> ก็ถ้ามาวิวนี้ก็จะเห็นนะเดี๋ยว ซูมให้ดู โอเค ครับ ใส่น้ำมันไป ไปเราไป เดินเล่นตอนค่ำๆนะ เกือบ อันนี้สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านาทีแล้วครับ อันนี้เป็นพื้นที่เกษตรกรนะครับอันนี้เป็นน้ำที่ผม อ่าบุ๊กกิ้งให้ดูตรงนี้ก็จะไหลลงเตือนน้ำตกแพมบกนะ ข้างล่าง เราก็เดินเข้ามานะ ชมบรรยากาศนะสวยงามสวยงาม ดอกไม้โอ้ย เป็นแหล่งชุมชนนะการท่องเที่ยวชุมชนนะครับ สะพานบุญแต่ก่อนนี้เป็นร้านค้า ก็มีวิวดอกไม้โอ้สวย สวย ไปเก็ตดาวเลย ห้างร้านก็ปิดแล้วกาแฟก็ปิดแล้วแต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่
ไปหมดแหละ
เริ่มหนาวหัวล้านแล้วฮะลมเย็นพัดมาแล้ว โอ้ป้ายใหม่ผมไม่ได้มานานนะนะ อ๋อนี่ร้านกาแฟนะครับก็จะมีวิว เป็นกาแฟ โอ้ พัฒนาดีมากเลยครับ อ่าดูสิ อ่าสวัสดีครับผมอยู่สะพานบุญนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับตอนนี้แบตผมจะหมดแล้ว มันมาเตือนแล้วฮะเดี๋ยวเราเดินไปดูสักหน่อย ว้าวพัฒนาดีเลยครับ ป้ายใหม่ตรงนี้ป้ายใหม่กล่องหัวใจนะครับ ท่านที่มี ภรรยาหรือว่าแฟนกำลังจีบกันใหม่ๆสมควรมาเดินเล่นแต่ระวังมันทิ่มเท้านะ ระวังไม้ไผ่ทิ่มเท้านะ เราเดินทะลุออกไปนะ Get inside โอ้ อยู่เทคนิคก็ได้ ว้าวว้าวว้าว ที่ inside อันนี้ป้ายใหม่ ป้ายใหม่นะครับ แหล่งชุ่มเที่ยวชุมชนนะสะพานบุญ ก็ เป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างวัดบ้านกับวัดป่า วัดป่าป่าคีรีลม ผมเคยนำเสนอมาแล้วรอบหนึ่งนะ อันนี้ก็ให้อาหารปลาได้ Taking on the fish นะครับ ก็เป็น วิว ค่ำๆเนี่ยโดด พระอาทิตย์ก็ตกแล้วนะ พระอาทิตย์ก็ตกละ นะโอ้บรรยากาศโอเคเลย อันนี้ก็เป็นวัดนะครับ แต่ผมไม่ขึ้นไปนะ เพราะว่ามันจะมืดเดี๋ยวผมจะกลับมันจะเกิดอันตรายนะ เรามาดู โอ้ ตรงนั้นมีที่ละเล่นด้วย โอ้ฝั่งนี้มีที่กองไฟด้วยสนามนี้ โอ้ เป็นศิลปิน ศิลปะชนิดหนึ่ง อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ แต่ก่อนยังไม่มี อันนี้เป็นห้องน้ำ ข้างบนก็เป็นศาลาวัด ใช้ประกอบกิจการในการ ปฏิบัติธรรม ทำบุญนะฮะ ก็สามารถดูวิวสะพานได้ มีถังขยะครับ อ๋อ ตรงนู้นเป็นภูผาโฮมสเตย์ครับ อันนี้มีกิจกรรมนะครับ ยิงธนูก็ตั้งเป็นหลักเป็นฐานเดี๋ยวผมขอโลชิงช้าแป๊บหนึ่ง ผมอยากโลชิงช้าครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง โอเค ผมไม่ได้โล้ชิงช้าอย่างนี้นานแล้ว <laughs> โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายดูชิงช้าแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวนะเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ว้าว แผ่นดินไทย